ถ้าหมาร้อน หมาลงไปแช่น้ำ
รอสกายวอล์กเปิด พระปุญญคีรีนะครับ อำเภออู่ทอง หลวงพ่อองค์ใหญ่ที่สุดในโลก สวยมาก
น้ำก็หยุด
ถึงแล้ว
ตรงไหนครับ
ครับตอนนี้ครับ
ข้างหน้านี่แหละค่ะ
ตอนนี้เลยพี่ รถเดี๋ยวนี้ครับ ผมว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปอีกสักรอบนึง
เนี่ยก็ได้เลยครับ
ครับ แป๊บนึงนะครับ กี้ลืม ไปมาแล้วพี่